สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ ก็ อุ๋งอิ๋งไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ เมื่อคืนก็ บรรดา FC ทั้งหลายก็ให้ความอบอุ่นนะโอ้โหเป็นกันเองนะเราก็ดีใจด้วย นะครับไปที่ไหน FC ก็แห่ให้กำลังใจนะครับ ผมก็อยากจะมาคุย มุมเล็กๆมุมหนึ่งนะครับ ที่ อุ๋งอิ๋งเปลี่ยนรองเท้าก่อนจะเข้างาน นะครับ อุ๋งอิ๋งเขาก็ใส่รองเท้าแตะอยู่นะเขาก็จะเปลี่ยนรองเท้า อุ๋งอิ๋งก็ถอดรองเท้า นะ ถอดแล้วก็เปลี่ยน เสร็จพ่อเอก เอามาถือ นะ เอามาถือเอง ก็จะได้ให้ลูกเดิน สบายสบายไม่ต้องหิ้วรองเท้า ดูสิ รักลูกแค่ไหนพ่อเอกใช่ไหม เราก็คิดดูเองเหอะนะ ไปดูแลอุ๋งอิ๋งแทนแม่ นะ ก็ดูแลอย่างดีนะ อุ๋งอิ๋งเปลี่ยนรองเท้า ก็เอารองเท้าแตะมาถือนะ เอามาถือเสร็จ สักเดี๋ยว อุ๋งอิ๋งไม่ให้พ่อถือ นะ ไม่ให้พ่อเอกถือเอามาถือเอง นั่น อุ๋งอิ๋งดูสิ เด็กแค่นี้มีความคิดนะไม่ให้พ่อถือรองเท้า ไม่ให้พ่อถือรองเท้า สักเดี๋ยวหนึ่งพ่อเอกไปเอามาใหม่ นะ ไปเอามาถือเอง ตอนนี้เหน็บตูดเลย <laughs> ใส่กระเป๋าหลังเลยพ่อเอกนะ เอารองเท้าแตะของลูกมาใส่กระเป๋าหลังนะ ใส่สองข้างเลยตอนนี้เดินตัวปิวเลยนะอุ๋งอิ๋งก็เดินเข้างานอย่าง สบายใจนะ อุ๋งอิ๋งก็อย่างว่าแหละจะเอามาถือเองพ่อก็ไม่ถือ พ่อก็ไม่ถือ พ่อก็เอาไปเหน็บตูดนะเอาไปใส่กระเป๋าหลัง นะ ตอนนี้ก็เดินเข้าไปงานกันนะโอ้โห ยังว่าแหละ เด็กมันน่ารักเด็กมันน่าเอ็นดู FC ทุกคนให้ความอบอุ่นกับอุ๋งอิ๋งกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเลย นะโอ้ สนุกสนานงานนี้สนุกสนาน มีความสุขอย่าว่าแต่ผู้ไปเลยมีความสุขนะลุงก็มีความสุขไปด้วย <laughs> ได้เห็นก็โอ้โห เหมือนไปอยู่ในงานเองเลยนะได้ดูนะ โอ้ยมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนนะ เสี่ยโจเจ้าของร้านก็โอ้ย ติปหนักเลยอุ๋งอิ๋งนะ อุ๋งอิ๋งรับทรัพย์ FC ทุกคนนะโอ้ให้ความ รักความเอ็นดูอุ๋งอิ๋งนะ คนนู้นก็ให้คนนี้ก็ให้นะโอ้โห นี่ เด็กดีไปไหนใครๆก็รักนะใครๆเขาก็เอ็นดูนะและดูการกระทำนะ โอ้ไม่มีถือเนื้อถือตัวยิ้มแย้มแจ่มใสนี่แหละจะให้เด็กรุ่นหลังดูไว้เป็นตัวอย่างนะ แค่ถอดรองเท้าเปลี่ยนรองเท้านะพ่อเอาไปถือ ลูกเห็นพ่อถือเอาไม่ดีลูกเอามาถือเองนะ ลูกเอามาถือเองพ่อเห็นว่ามันไม่เหมาะนะ ลูกก็จะได้เดินสบายๆไม่ต้องมาหิ้วรองเท้าพ่อก็เอา แย่งไปเหน็บ กระเป๋าหลังเลยนะใส่กระเป๋าหลังกางเกงนะเหน็บไป เหน็บ แล้วก็เข้าไปในงานนั้นก็โอ้โห พี่น้องทั้งชาวไทยทั้งชาวญี่ปุ่นหรืออะไรโอ้ให้การต้อนรับนะให้การต้อนรับอย่างดี นะพูดง่ายๆว่าโอ้ประทับใจทุกคน นะประทับใจทุกคน นะหรือว่าเราเห็นอุ๋งอิ๋งไปเที่ยวไปเล่นตรงนู้นตรงนี้ ไปกินข้าวกินอาหารนะเราก็ดีใจไปกับลูกหลานเราด้วยนะ ที่ว่าสิ่งไหนไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นสิ่งไหนไม่เคยได้กินเราก็ได้กินนั่นเห็นไหม มันเป็นประสบการณ์มันค่อยๆก้าวไปก้าวไปนะมันจะต้องโตไปเรื่อยๆนะสำหรับลูกอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ FC ทั้งหลายก็ขอให้เหนียวแน่นกันไว้นะ ผมก็ไม่มีอะไรผมก็มาคุยเรื่องมุมที่ผมเห็นแล้วก็ประทับใจนะ ใครเห็นใครคิดยังไงผมไม่รู้แต่ผมประทับใจพ่อเอกกับลูกอุ๋งอิ๋งนะ ที่ว่าลูกเปลี่ยนรองเท้าพ่อถือพ่อถือลูกแย่งมาถือลูกถือไปมันไม่เหมาะพ่อเอามาเหน็บกระเป๋าหลังเองเลยด้าน ด้านแล้วก็ไปกินข้าวกินปลาอาหารอะไรนี่โอ้เราเห็นแล้วก็มีความสุขคนนู้นแย่คนนี้คนนี้แย่คนนู้นสิ่งไหนที่เราไม่ได้กินเราก็ได้กินใช่ไหม สิ่งไหนที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็น แล้วอย่างกลางวันเห็นไหม ตอนที่ อะไรนะเยายแหลมก็ซดหอย โอ้โห มันสดชื่น เย็นแหลมโอ้ยปากติดหอยนี่ไม่ห่างเลยโอ้ซดจนหยดสุดท้ายเหรอ จนถูกเขาแซวอ่ะรู้ว่าไงวะ สู้หอยบ้านเราไม่ได้ <laughs> คนก็เจียวกันสิครับนะโอ้ยเย็นแหลมนะโอ้ซดหอยแล้วติดปากอย่างนั้นเลยโอ้ยหยดสุดท้ายแล้วถูกแซวว่าสู้หอยบ้านเราไม่ได้ <laughs> โอ้ย งานที่เย็นแหลมถูกเผายับเลยนะ หรือว่าเขาเรียกไปให้ทิปไม่ไปเลย <laughs> เย็นแหลมโอ้ยไม่อยากจะพูด นี่แหละมันมีความสุขสนุกสนานไปในตัวเองเลยนะโดยให้ภาพมันฟ้องมาเองเลยใช่ไหม เราเห็นเราอะไรเราก็มีความสุขนะได้เห็นเขาแย่เขาอะไรกัน <laughs> โอ้ยคิดดูเองซดหอยโอ้ย <laughs> ถูกแซวว่าสู้หอยบ้านเราไม่ได้ <laughs> โอ้ย นี่แหละเห็นไหมทำให้คนแก่อย่างลุงจะมีความสุขไปด้วยที่การได้ติดตามกับอุ๋งอิงไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังนะ FC ทุกท่าน การที่ติดตามอุ๋งอิงของเรานะลูกหลานของเรา ไม่ผิดหวังแน่ แล้วเมื่อวานก็น่ารักอุ๋งอิงของเรานะน่ารักมากเลย ดูสิเห็นไหม ยิ้มแย้มแจ่มใสไปกินอะไรอยู่ <laughs> ไปญี่ปุ่นยังเข้าเซเว่นเหมือนกันอีกนะซื้อนู่นซื้อนี่กินเซเว่นต้องเข้าแล้วนะโฆษณานะ <laughs> นะต้องเอาป้ายอุ๋งอิงไปติดแล้วเซเว่นนะ แล้วก็ช่อง7อีกอย่างหนึ่งนะต้องเอาอุ๋งอิงเข้าไปโฆษณาแต่แล้วช่อง7ก็นะ ไปญี่ปุ่นจะดูช่อง7 <laughs> แสดงว่าอยู่บ้านเราเนี่ยอุ๋งอิงติดตามช่อง7อยู่ตลอดนะช่อง7ต้องเข้าแล้วงานนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ย เราก็มีความสุขนะเราเห็นคนนู้นคนนี้ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้นะกินสิ่งนู้นสิ่งนี้อย่างหัวปลาเราก็ไม่น่าเชื่อ อย่างผมไปกินแบบนั้นน่ะแล้วผมจะมาสั่งหัวปลากินเหรอ <laughs> ก็ผมไม่เคยกินนะแล้วผมจะไปสั่งเหรอแล้วผมจะรู้ไหมว่ามันมีเนื้อเยอะเนื้อน้อยนะ ผมก็สั่งเป็นตัวสิ ไม่รู้นะแต่ไปก็คงไม่ได้กินเป็นตัวหรอกมันคงแพงก็ไม่มีปัญญา <laughs> เขาสิ่งไหนเขาไม่เคยกินเคยอะไรเขาก็เอามาลองกินลองนั่นดูชิมดูใช่ไหม เขาก็มีความสุขนะ นานๆเราเห็นเขากินหัวปลาแล้วก็มีความสุข แล้วน้องพริกหัวปลาเนี่ยโอ้เนื้อมันอยู่ตรงนั้นนะเยอะแยะเลยนะเนื้อมันเยอะทีแรกเราก็ไม่รู้ว่าเนื้อมันจะเยอะนะ เห็นหัวปลาเขาผ่าแล้วก็มาฟั่มบนจานนะ หัวปลาเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเนื้อเยอะเนื้อน้อยใช่ไหม เราก็มีความสุขได้เห็นสิ่งที่ไหนเราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นสิ่งไหนไม่เคยได้กินเขาก็ได้กินแต่ผมไม่ได้กิน <laughs> เราสิ่งใดที่เขาไม่เคยเห็น ผมก็ไม่เคยเห็นนะ เขาไปเห็นแล้วผมก็ได้เห็น แต่สิ่งไหนที่เขาได้กิน ผมไม่ได้กิน <laughs> ผมไม่ได้กินกับเขาด้วยดินะ แต่ก็รู้ว่า นะยายแหลมหอยอร่อยมากเลย <laughs> สดไม่ยอมชักออกจากปากเลย ไม่ยอมเอาหอยออกจากปากเลยนะยายแหลม โอ้โห จนเขาบอกว่าโอ้สู้หอยบ้านเราไม่ได้ <laughs> โอ้แล้วตัวใหญ่มันเลอะเลยนะยายแหลม <laughs> วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ฝากช่องดิเรก Channel ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่วยกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ท่านเห็นคลิปนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ วันหน้าวันหลังเราก็จะมาคุยกันต่อนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ FC อุ๋งอิง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ